คงไม่มีใครที่จะรู้ซึ้งถึงคุณค่าของป่าชายเลนได้ดีเท่ากับคนที่ต้องอาศัยและพึ่งพิงป่าชายเลนในการดำเนินชีวิต ดังเช่นชาวบ้านทองหลางและบ้านแหลมหิน สองชุมชนชายฝั่งในตำบลหล่อยูง จังหวัดพังงา ที่ทุกวินาทีชีวิตยังคงเกี่ยวข้องและผูกพันกับป่าชายเลนอ่าวพังงา
แต่ก่อนก่อนที่สัมปทาน ป่าไม้เกี่ยวกับการเผาถ่านจะเข้ามาเนี่ยความอุดมสมบูรณ์ ป่าเออทรัพยากรเรือกุ้งหอยปูปลาเออมันจะหาง่ายกว่าชาวบ้านก็ประกอบอาชีพกันแบบ แบบอิสระพอมีพอกินหลังจาก หาไปได้แล้วมาส่วนหนึ่ง มากินในครอบครัวส่วนหนึ่งก็ สามารถแบ่งขายไปได้
พ่อก็จะทำเป็นไซไซราวอะค่ะ ก็แถวแถววางบริเวณแถวแถวป่าชายเลนนะคะ ถ้าหากไม่มีป่าชายเลนพ่อก็ไม่สามารถหาปลาได้ค่ะ
ป่าชายเลนอ่าวพังงานับว่าเป็นป่าชายเลนที่มีความอุดมสมบูรณ์และมีพื้นที่ป่าชายเลนใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แต่แล้วความอุดมสมบูรณ์ที่เคยหล่อเลี้ยงชีวิตของชาวบ้านกลับต้องถูกทำลายและถูกคุกคามจากคนนอกชุมชนที่เข้ามา
หลังจาก สัมปทานปิด บ่อกุ้งนากุ้งเข้ามา ทำลายพื้นที่ แล้วก็ปล่อยน้ำเสีย ทำให้ ตอนนี้ อา อาหารกุ้งหอยปูปลา ลดลงเยอะ
หลังการถูกบุกรุกทำลาย กลุ่มอนุรักษ์จึงถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อดูแล เฝ้าระวัง และฟื้นฟูป่าชายเลนอ่าวพังงาให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
ก็มีข้อสรุปกันว่า เฮ้ยมันมันน่าจะสร้างทายาทหรือว่าคนที่รับช่วงต่อประกอบกับว่าเด็กรุ่นหลังในหมู่บ้านเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขาดช่วงในการที่เรียนรู้หรือว่า มาไม่มีเงื่อนไขที่เขาได้มาเรียนรู้ทั้งเรื่องของกระบวนการต่อสู้ของของพี่น้องชาวบ้านในการปกป้องป่า รวมถึงเงื่อนไขในการที่ให้เขาได้มาสัมพันธ์กับตัวป่า
และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมา สสส และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางไปยังตำบลหล่อยูง จังหวัดพังงา เพื่อศึกษาดูงาน ติดตามผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แผนงานฐานทรัพยากรอาหารอ่าวพังงา อันเป็นรากฐานของการสร้างสุขภาวะที่ดีของชุมชน และร่วมทำกิจกรรมการอนุรักษ์ป่าชายเลนกับชาวบ้าน และกลุ่มเยาวชนเด็กชายเลรักป่าชายเลน ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้สร้างโอกาสให้คนทั้งในและนอกชุมชน ได้หวนคืนกลับไปหาผืนป่า สร้างความผูกพันระหว่างคนกับป่าที่มาพร้อมๆกับมิตรภาพอันอบอุ่นของผู้ร่วมทำกิจกรรม
เนื้อหาบางเรื่องเนี่ยมันซึ่งเป็นเนื้อหาสำคัญเหมือนกันของป่าชายเลนเนี่ยมันถูกละเลยโดยเฉพาะเนื้อหาในเรื่องของอาหาร และก็น่าจะเป็นประเด็นเนี่ยที่เชื่อมต่อกับเด็กๆได้เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่ซอฟต์ด้วยแล้วก็เงื่อนไขคนเป็นแม่กับเด็กเนี่ย ให้มีความใกล้ชิดกันขึ้นโดยใช้ตัวอาหารเนี่ยเป็นเป็นตัวผูกพัน ก็คิดว่าถ้าครอบครัวเข้มแข็ง แล้วก็มันมีเงื่อนไขในตรงนี้เนี่ยเชื่อมต่อเนี่ยมันก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นหลักประกันเนี่ยนะครับในการที่จะยืนหยัดในการรักษา ฐานทรัพยากรอาหารได้ในอนาคต
วันนี้พื้นป่าที่ถูกทำลายได้ถูกฟื้นฟูให้กลับคืนมาใหม่ จากความร่วมมือกันของชุมชน และนี่คือชีพจรแห่งความสุข บนพื้นฐานของความพอเพียงที่เกิดจากกิ่งก้านใบ และความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ป่าชายเลนแห่งนี้
เด็กชายเล รักป่าชายเลน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ